ไห้ไม่รู้กี่ครั้งไม่รู้กี่สิบปี จนถึงวันนี้ยังไม่ได้บัตรประชาชน ปิยบุตรแสงกนกกุลวันนั้นเป็นประธานกรรมาธิการ สิทธิมนุษยชนและกฎหมาย เขาทำหน้าที่ของเขาได้อย่างสมบูรณ์แบบเขาผลักดันบัตรประชาชนให้กับกลุ่มคนไทยพลัดถิ่นนี้ 1,000 คน เมื่อปีที่แล้วครับ 1,000 คนนี้ได้บัตรประชาชนเพราะปิยบุตรแสงกนกกุล ปิยบุตรแสงกนกกุลกลับไปที่ระนองเมื่อต้นปีที่ผ่านมา คนกลุ่มนี้เดินเข้ามากอด อาจารย์ปิยบุตรและอาจารย์ปิยบุตรก็กอดเขากลับไป และทั้งคู่กอดกัน ด้วยน้ำตาที่นองหน้า ปลื้ม เต็มไปด้วยความตื้นตันเต็มไปด้วยความดีใจนี่คือสิ่งที่ปิยบุตรได้ทำครับ